จะมีคลิปที่เขาพยายามจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเองแล้วก็ออกมาแฉกระบวนการต่างๆเนี่ยนะคะไม่ว่าจะตัวเองนั้นถูกกระทำอย่างไรก็ตามนอกจากคลิปแล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีจดหมายอีกค่ะเป็นจดหมายที่ <coughs> ทางด้านของว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์นะคะได้เปิดจดหมายของเสี่ยแป้งที่อ้างว่าตัวเองนั้นไม่ได้รับความเป็นธรรม ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษบอกว่าพร้อมที่จะยื่นหนังสือให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตรวจสอบเพื่อยืนยันให้ความเป็นธรรมแต่ว่าไม่ได้ยอมรับเงื่อนไขของเสี่ยแป้งค่ะไปที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาลว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรองนายกรัฐมนตรีแถลงการกรณีที่นายชวลิตทองด้วงหรือเสี่ยแป้งส่งหนังสือร้องเรียนขอความเป็นธรรมมายังศูนย์เรื่องราวร้องทุกข์ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาลนะคะ โดยก่อนหน้านี้เมื่อ ยี่สิบสอง มีนาคมเสี่ยแป้งเคยยื่นหนังสือมาที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ให้ตรวจสอบสองกรณี เรื่องแรกก็คือการขายสินค้าในเรือนจำเกินราคาที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดเรื่องดังกล่าวได้รับการชี้แจงจากผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดพัทลุงแล้วว่าสินค้าดังกล่าวคือกาแฟสำเร็จรูปที่ขายเกินราคามาหนึ่งบาทนะคะซึ่งในขณะนั้นมีการปรับขึ้นราคาสินค้าหลายประเภทหนึ่งในนั้นก็คือกาแฟสำเร็จรูปจึงจำเป็นต้องปรับราคาขึ้นตาม กรณีที่สองคือเรื่องที่มีผู้คุมเรือนจำทำร้ายร่างกายผู้ต้องขังสองรายซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง ส่วนจดหมายฉบับใหม่ได้รับการประสานจากทนายความของเสี่ยแป้งซึ่งทนายคนดังกล่าวค่อนข้างสนิทสนมกับเสี่ยแป้งเป็นอย่างมากจดหมายฉบับนี้สามารถสรุปใจความได้ว่ามีตำรวจสามนายแบ่งเป็นตำรวจชั้นสัญญาบัตรสองนายชั้นประทวนหนึ่งนายเรียกรับสินบนแลกกับการไม่ดำเนินคดีเป็นจำนวนเงิน ห้าหมื่น บาท ต่อมาก็ได้มีอัยการเรียกเพิ่มอีก ห้าแสน บาทแต่เสี่ยแป้งปฏิเสธที่จะจ่ายเงินให้จึงดำเนินการสั่งฟ้องเสี่ยแป้งเพียงคนเดียวและให้ตรวจสอบสินค้าในเรือนจำเนื่องจากมีการขายสินค้าเกินราคากว่าที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดให้ตรวจสอบพฤติกรรมของผู้คุมเรือนจำซึ่งเสี่ยแป้งอ้างว่าผู้คุมเรือนจำได้มีการทำร้ายร่างกายผู้ต้องขังรวมทั้งให้มีการรื้อฟื้นคดีของตน ทั้งนี้ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ได้รับเรื่องดังกล่าวไว้แล้วยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับเสี่ยแป้งถึงเรื่องที่ร้องขอความเป็นธรรมมาแต่ไม่ได้แปลว่าจะเป็นการรับเงื่อนไขของเสี่ยแป้งโดยบอกว่าต้องแยกแยะเพราะว่าเสี่ยแป้งมีสถานะเป็นผู้ต้องขังส่วนเรื่องที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมก็เป็นอีกเรื่อง โดยในวันนี้ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจะนำเรื่องดังกล่าวไปยื่นกับสามหน่วยงานได้แก่กระทรวงยุติธรรมให้ดำเนินการตรวจสอบในเรื่องพฤติกรรมของผู้คุมเรือนจำและเรื่องการขายสินค้าเกินราคาไปยื่นหนังสือที่สำนักงานอัยการสูงสุดให้ตรวจสอบอัยการคนดังกล่าวและไปยื่นที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ดำเนินการตรวจสอบตำรวจทั้งสามนายที่เสี่ยแป้งกล่าวอ้าง นอกจากนี้ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษยังบอกอีกว่าจากการพูดคุยกับทนายความส่วนตัวของเสี่ยแป้งก็ทราบว่าเสี่ยแป้งนั้นยังหลบหนีอยู่ในประเทศไทยและคาดว่าอีกประมาณ สี่ถึงห้า วันเสี่ยแป้งจะเข้ามอบตัวซึ่งว่าที่ร้อยตรีธนกฤษก็เห็นด้วยกับความคิดดังกล่าวเพราะก็จะทำให้เสี่ยแป้งมีความปลอดภัยในชีวิต ส่วนเรื่องที่กระแสสังคมมีการออกมาเชียร์เสี่ยแป้งและวิพากษ์วิจารณ์กันถึงกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยว่าที่ร้อยตรีธนกฤษให้ความเห็นว่าไม่เป็นความจริงได้มีการยกตัวอย่างกรณีของเสี่ยแป้งที่ตอนนี้มีการพักราชการของเจ้าหน้าที่รัฐบางส่วนที่เสี่ยแป้งมีการกล่าวอ้างแล้ว